หลังจากอัปเดต Lucky World มานะฮะ ผมก็ได้ทำการ AFK นะฮะ โดยให้ Account อื่นนะฮะไป AFK ในแต่ละชั้นมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ผลประกอบการหลังจากที่ฟาร์มไปประมาณ 1 วันกว่าๆเกือบๆ 2 วันนะฮะ ผลปรากฏว่าทาดา ได้มาแล้วครับ ผมได้ตัวนี้มาฮะ Huge Chroma Lucky ครับผม เป็นตัว shiny ด้วยนะฮะ สีที่ผมได้คือเราได้สีเหลืองใช่ไหมฮะ แต่พอเป็น shiny ปุ๊บจวิง สีขาวเดี๋ยวใครมาเนี่ย สีขาวสว่างจ้ามาเลยนะฮะตัวสีเหลืองแต่เป็น shiny สีออกขาวเลยจ้าไหนดู skill หน่อยนี่นะฮะ เป็น Chroma สีเหลืองนะฮะ โอกาสออก 35% นะครับ แล้วก็ skill best friend ปกตินะฮะ แล้วก็มี gift 1นะฮะ เป็น skill gift 1ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ 138 billion ถึง 169 billion oh my god ในที่สุดอีเวนต์นี้ผมก็ได้ตัวหนึ่งมาแล้วฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มีฮิวทั้งหมด 10 ตัวแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มานะฮะ ตอนแรกคิดว่าอยากได้เป็นเอาตัวปกติให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี ได้เป็น shiny เฉยเลย เราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดี ตามธรรมเนียมของเรา ซึ่ง Account ที่เปิดได้นะฮะ เป็นตัว Account ผู้หญิงตรงนี้นะฮะแคตตี้ชายฮะ และได้ตัว shiny มาด้วยชายสมชื่อ ดังนั้นผมตั้งชื่อว่าไอ้ชายแล้วกัน <laughs> น้องชาย นี่เลย น้องชายตั้งชื่อตามผู้หญิงแคตตี้ชายนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมก็มี ฮิวทั้งหมด 10 ตัวแล้วนะฮะ ซึ่งเปิดได้เอง 4 ตัวนะฮะ ก็มี Huge Chroma Lucky Huge Leprechaun Cat นะฮะ แล้วก็ Huge Eater Dominus แล้วก็ Huge Green Balloon Cat นะฮะ ตอนนี้มี 4 ตัวที่เปิดได้เองแล้วนะฮะ แล้วก็ 1 ตัวจากอีเวนต์100,000เสิร์ฟ Huge Chef Cat นั่นเองนะฮะ และที่เหลือจะเป็นซื้อมาเองนะฮะ Huge Cupcake Huge Marshmallow Agony แล้วก็ Huge Mister Crew Huge Scary Corgi แล้วก็ Huge Hell Rock นะฮะ ตอนนี้ 10 ตัวแล้วนะครับผม ในที่สุดผมก็จะสามารถไป Trading Plaza ในเซิร์ฟ Pro แล้วนะฮะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในตลาดนะครับ ผมขอบอกวิธีนิดหนึ่ง ผมเอาทั้งหมด 11 Account นะฮะ มาฟาร์มในแต่ละชั้น แต่ละชั้น แล้วก็กด auto click แล้วก็หมุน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 ฟาร์ม AFK ไว้นะฮะ ที่จริงมีตัวยืนเยอะกว่านี้ แต่ผมเอาออกไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามันสามารถ record ได้ เปิดยังแทบเปิดไม่ได้เลยนะฮะ ตามนี้ครับผมแม่ lucky นำโชค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดู Pro Server กันนะครับผม แล้วก็จะไปดูตัวนำโชคตัวสีอื่นๆนะฮะ ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันแต่ละตัวนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ Huge Chroma Lucky ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะที่ยังไม่ออก อีกตัวหนึ่งคือไอตัวนี้นะฮะ เหลืออีกตัวเดียวไอหน้ายิ้ม ไอบล็อกหน้ายิ้ม สักสีหนึ่งก็ยังดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะครับ มา เราได้เข้า Pro Server เป็นครั้งแรกแล้วนะฮะ อู้บรรยากาศ Pro Server Huge เต็มเลย ทีนี้เวลาเลือกซื้อก็ง่ายขึ้นแล้ว เวลาหาซื้อนะฮะ Huge Chroma Lucky นะฮะ อยู่ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวหาดูก่อนแป๊บ อยากดูสีอื่นบ้างอะว่าเปอร์เซ็นต์มันออกว่ามันเท่าไหร่อะไหนมีไหมนะ อุ้ยไททานิกเพิ่งได้เห็นกับตาเป็นครั้งแรกจริงๆก็ไม่หรอกก็เคยเห็นเลยดีกว่า <laughs> นี่ผมเจอแล้วตัวหนึ่ง เป็นตัวสีชมพูนะฮะ สีชมพูกี่เปอร์เซ็นต์ 30% น้อยกว่าสีเหลืองอีกนะ Huge Chroma ตอนนี้ถ้าเป็นตัวบล็อก mimic นะฮะ 2,218 ตัวนะฮะที่ออกไปนะฮะ แล้วก็ Chroma Lucky หูหมื่นกว่าแล้วเหรอ 10,922 นะฮะ โอ้แสดงว่าคนได้เยอะอยู่นะ ตัวนี้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์บอกสีไม่บอกแฮะนะเขาดูตรงนี้หน่อย trading Huge Chroma Lucky นี่ไง อ๋อไม่มี golden นี่นา อ๋อแสดงว่ามีแค่ shiny มีตัวปกติกับแค่ shiny เท่านั้น โอเคเดี๋ยวผมขอดูหาหน่อยสิ ในตัวนี่ก็สีชมพูนะฮะ ขายอยู่ที่ 100 billion ก็แพงอยู่นะ <laughs> แอบแพงอยู่นะ ไหนสีอื่นมีไหมนี่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว นี่ไงใช่ไหมอันนี้เป็นกบบิน โอ้นี่ไงข้างหลัง100 billion เลยเหรอ 100 billion ตัว Chroma Lucky Block Mimic นะฮะ สีชมพูออก 30%สีชมพูยังแรงขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นสีอื่นจะขนาดไหนเนี่ย สีที่ออกยากอะ <laughs> เท่าที่ดูราคานี่ก็แอบแรงเหมือนกันนะ ถ้าให้ฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆนี่น่าจะอีกนานอะกว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวอื่นอยากเห็นสีอื่นอะมีไหมนี่ไง สีเหลือง อ๋อสีเหลืองเรามีแล้วนี่หว่าลืมไป <laughs> สีเหลือง 35%นะฮะ ตอนนี้ขายเท่าไหร่110 billion ส่วนใหญ่มีแต่สีเหลืองสีชมพูไงเท่าที่เห็น แต่สีอื่นนี่หายากมาก Huge Chroma Lucky ตัวสีส้ม โอ้โห skill ดีด้วย Cartoon Coin IV โอ้ยอยากได้ แต่มีแค่ 13 billion เอง <laughs> ห่างกันตั้ง 10 เท่า โอ้ สีส้มนะฮะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 10%นะครับ สีส้มออกยากมาก โอเค ดูเหมือนว่าจะหาสีอื่นยากหน่อยนะฮะ หาไม่ค่อยเจอเลย เท่าที่เจอมีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีส้มนะฮะที่เจอ เหลืออีก 3 สียังหาไม่เจอเลยนะฮะ ผมเปลี่ยนเซิร์ฟก็ไม่เจอเลยนะ คุณอยากให้โลกของ Lucky Block World นั้นเป็นแบบถาวรหรือไม่ ใช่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  <laughs> กดเลย เพราะว่าถ้าอยู่แค่ 2 อาทิตย์ผมว่าตามเก็บไม่ทัน 6 ตัวหรอก ไม่ใช่ดิ 12 ตัวดิ 6 สี 12 ตัวนะฮะ ตัวละ 6 สีนะครับ โอเค ถือว่าหลังจากผิดหวังกับการที่ไม่ได้ฮิวในอีเวนท์ที่แล้วนะฮะ มาได้ฮิวในอีเวนต์นี้ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ตัวนี้มานะฮะ หลังจากนี้ผมก็น่าจะได้ฟาร์ม AFK กันอีกนะฮะ เพื่อที่จะเก็บสีอื่นต่อไปหรืออีกตัวหนึ่ง Lucky Block นะฮะ อ่ะพอดีเลย ไหน ขอหน่อย ขอหน่อย สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเอาหน่อยมา เอาหน่อย เอาหน่อย เอาเออ ไม่ออกเลยเว้ย <laughs> ไม่ออกเลย ตอนนี้อัปเกรดผมก็ใกล้เต็มแล้วนะ Lucky Block Huge นะครับผม 2.2 billion ยังอีกนาน ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม หวังว่าจะได้ตัวฮิวโตต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ จะว่าไปผมยังไม่ได้เปิดไอ้นี่ <laughs> ขอลองหน่อยสักรอบหนึ่งเผื่อมา โอเค ไม่มาเลย